เดี๋ยว ขอโทษทีครับคุณ เมื่อกี้ นี่นะครับมันจะขึ้นมาเมื่อกี้ผมเห็นนิดหน่อยเมื่อกี้มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราลองกดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ลองกดดูครับแล้วมัน บอกว่าอย่างนี้เนี่ยเราก็ดูรูปถ้ามันเป็นอย่างนี้แปลว่าของปลอมครับ ถ้าเราออกไปครับ ออกไปเราต้องมีตัวนี้ครับ เราต้องมีตัวนี้นะครับเราเอาไว้สำหรับ นี่นะครับ ใครยังไม่ดูนะครับคลิปนี้มันมีหนึ่งคลิปแต่ว่า มันสต็อปไปคลิปหนึ่งแล้วเราก็กดดูอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาแล้วใช่ไหม แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้ครับ เรากดผิดครับ เราก็พิมพ์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ เราก็ต้องพิมพ์ครับไม่พิมพ์ไม่ได้ ลบออกครับลบออกเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ นะ พิมพ์ก่อนนะครับ แล้วก็
กินข้าวแล้วกินเลย
นะครับมันจะมีอะไรนะครับ จะมีตัว O ตัว N เอาไว้นะครับ แล้วดูนี่นะครับ ที่ นี่นะครับ นี่นะครับที่มันบอกว่าอย่างนี้นะครับ แล้วคุณกดตรงนี้ครับ มันจะบอกว่าฟรีอันนี้ผมไปเป็น นี่ครับอันนี้ผมโหลดนะครับ ถ้าใครยังไม่โหลดนะครับเข้าไปเลยได้นะครับเครื่องซัมซุงนะครับผม วันนี้แล้วก็จะมีของจริงครับนี่ครับ นี่ผมไม่รู้ทำไมมันจ่ายครับตอนนี้นี่นะครับเป็น ของจริงล่าสุดครับ ในนี้นะครับผมโหลดมาสองค่านะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับไปครับเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าอยากเรียนโลกนะครับเราใช้โหลดอันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น อันนี้นะครับ มีอะไรครับหนึ่งครับ
บิ๊กมากินข้าวบิ๊ก
โมกิน
อิ่มแล้วสิ พี่อิ่มไว้เถอะ
จากอันนี้ครับมีอันนี้ครับแล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ถ้าใครอยากโหลดนะครับเข้าไปโหลดได้เลยนะครับขอบคุณครับ